สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับ
ค่ะวันนี้
วันนี้อยู่อ่าในท้องอ่าทุ่งนานะครับ ทุ่งนาอ้ายสมหวังครับ
เอานึกว่าไม่ใช่ทุ่งนาไอ้จอนนี่เนาะ
ไม่ใช่ครับวันนี้ทุ่งนาอ้ายสมหวังครับ
อืม ทุ่งนาไอ้สมหวัง
อ่าวันนี้อยู่ที่ทุ่งนาอ้ายสมหวังนะครับ
เออ
วันนี้มีเมนูหลายอย่างนะครับ วันนี้
โอ้ดูไอ้สมหวังกำลังทำ
อันนี้น่าจะเป็นเมนูก้อยปลานะครับ
โอ้
อืม เพราะว่าปลานี่ก็เอาจากบ่อนี่นะครับ
อ่า ปลาแบบสดๆเนาะ
ใช่ครับ จัดมาแบบมีทั้งปลาดุก
อืมนู่น
มีทั้งปลานิลนะครับ
ปลาดุกปลานิล
อ่าแล้วก็มี
ก้อย
ปลาอะไรนะปลาปลาตะเพียนปลาบ่อเนี่ย
ก้อยปลาตะเพียน
อ่าก้อยปลาตะเพียน
อยากกินแล้ว
เอาทำไงครับ
นะครับ
หิวข้าวแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไงครับ โอ้
เอากล้วยหอยกล้วยหอยมาให้
หิวข้าวแล้วครับแต่ว่า
แม่
โอ้
หมูยังยัง
ก้อยหอยก็มีนะครับก้อยหอย
โอ้ก้อยหอยก็มีเดี๋ยวเราไปดูนะคะ
เลี้ยงหอยด้วย
นี
เลี้ย่งใดเลี้ยงจึงนาชอนเม่น
อืมก้อยหอยก้อยหอยนะคะ
หึ
อ่ะใครจะจะชิมจะชิมออเดิร์ฟก่อน
โอ้โหเสน่ห์ผู้ใดน่ะ
เอ้าสนีผู้ใด
ผู้ใดพากันเฮ็ด
ของเพิ่นแล้วผู้ใดเพิ่นเฮ็ดกับผู้นั้นล่ะ
แม่แม่นี่แหละเฮ็ด
สองคนเนี่ยละ
อืมอยากกินเลย
เอ๊ะสองคนนี่เด้อเฮ็ดนี่
ฮะ
อืม
เอาวงไหน
อยากกินหรือยัง
อยากกินอันไหนครับ
นี่แหละพวกนี้แหละชัดโลด
กินส้มตำเหรอ
อยากกินอะไร
เฮ้ยเฮ็ด
แบนอยากกินอะไร
นั่นน่ะเอาเอาเอากล้วย
ไม่ไม่อยากเอายินไข่
ลองวางกินนะ
ฮะ
ไข่หอย
อยากกินไข่หอย
เอากล้วยหอยเองมาจี
ไข่แล้วก็ไปเทไข่หอยลงไป
กิน
อ๋อ
แล้วก็
โอ้
ทอดทอด
ดูครับตอนนี้ตะพดเขาหนุนหนุนเขาไปลงมือเราเห็นไหมนุ่น
ไหนจะเอาอะไรเนี่ย เอาอะไรเอาอะไร
โอ
สีสีสี
้ อ่าตอนนี้ออเดิร์ฟแล้วตอนนี้เมื่อกี้ก็ถวายอ่าพระทหารเพลพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้ว
เอาอะไร
หอยหอยหอย
เป็ดได้
หื
ทำไมไปนั่งกินตากแดด
หืมตากแดดไรฝนลงด้วยพอดีเลย
แล้วฝนวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ
ฮะ
มีฝนโปรยปลาย
ได้บรรยากาศใช่ไหม
ฝนโปรยปลายด้วย
เฮ้ย
โอ้โห เอาเพื่อนกัน เยอะๆ เอาคนละคำ
อู้หนูได้บรรยากาศ
นี่ลิ้นลิ้นปลาครับ
ไหน
โอ้โควิดใส่ซอน
ผมมีลิ้นฟ้าด้วย
อันนี้ก้อยอักลอหอย
นี้
เอาจานมาให้ลุงสักอันหนึ่งไหม
กินแล้ว
เอาเอาโชว์โชว์
เนี่ยนายเนี่ย
อืม
โอ้ยเองมากวนกูทำไมกูจะกินนี่นี่เวลาจะกินนี่มัน
โอ้นันตาแบนเออถ้าพดเขาจะกินยังจะไปโกกวนเอา <laughs> เอาไม่ได้กินแล้วครับ
ไม่ได้เลยนี่ฆ่าทิ้งแล้วดูใครนี่ฮะดูอ่ะแล้วจะกินได้ยังไงนี่คนอยู่ข้างล่างนี่ฮะ
เออ ดูดู
มั่วแล้วเองนี่
ไม่มีที่นั่งใช่ไหม
วู้
โอ้ไม่มีที่นั่งนะครับ
ข้างหงายท้อง
เออ ส่วนอันนี้ก็กำลัง
เอาไปเอาจานให้ลุงสักอันไป
เออไปไปไป
กำลัง
ใส่ปลาแล้ว
สับปลาอยู่นะอืม
เร็ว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 
เดี๋ยว
นี่จะก้อยนะคะ ก้อย
เร็วเร็วเร็ว
นี่กระมังไหนกระมังไหน
โอ้อะไรแล้ว
เฮ้ย
โอ้กระมังข้าวของหวานของหวาน
ประมาณกินได้บ่ล่ะ
กินได้
กินได้แล้ว
เพราะว่ามันได้ใส่อันกระมังลูกเขาเนี่ยใส่แล้ว
โอเคไหมเผ็ด
อืม
เผื่อคนมักเผ็ดได้เนี่ย
ส่วนด้านโน้นพระคุณเจ้าก็กำลังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะคะอืมด้านนี้ก็แกล้มกันก่อนค่ะแกล้มก้อยหอยกันก่อน
มันเกรงใจเลยนี่ น้ำปลา
โอ้มีของหวานด้วย ของหวานอะไรวันนี้
ฮ่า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 ยับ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 ้ยับยับ
โอ ของหวาน
ตำกันแซวเลยบัดนี้
อันนี้เขาเรียกอะไรนะลอดช่อง
กะเพราหลายโพดบ่
นั่นน่ะขอโทษเด้อ
หืม
โอ้
เอาน้ำปลามาหยอดเล่น
ใครสอน
อร่อยไหมลาบหอยอ่ะนะ
คำไหน
น้ำปลาบ่คือซีไร
นี่
น้ำปลา
โอ้ยเพื่อนซีได้
อ่ะไตรปลายไตรปลาย
เม็ดเม็ดเป็นพริกเป็นพริกเม็ดเม็ดพริกเป็นเม็ดเม็ดเป็นพริก
ขอโทษเด้อ
อืม
เออแซ่บเบาฝีมือเขาหะอันนี้นะนี่ อะไรนะ
หั่นหอย
ซอยหอย หั่นหอย
อืม
อันนี้แม่กล้วยด่างมาเลย
เขาไม่ได้ปรุงนะ
กล้วยดำ กล้วยดำหมด
อ่ะเดี๋ยวรอดูสักครู่ว่าจะกินเมนูอะไรนี่ อันนี้
กัน
อันนี้เมนูออเดิร์ฟก่อนนะก้อยหอยกันก่อน เดี๋ยวสักพักส้มตำนะคะ
อืม ปลา
โอปลาน่าจะได้ห่อไปตำป่นตอนเย็นนะนี่
ปลาดุกสองตัวน่ะบ่เอามาขึ้นเด้อ
ฮะ ปลาดุกนี่สิได้ไปห่อตำป่นยำแรงนั่นนี่
แม่น ได้ว่าสองตัวนั่นเฮาสิได้ห่อไปตำปน
อืม
เฮาสิบ่โตะ
เพราะว่ากินไม่หมดแน่นอนนะคะ ดูอ่ะถาดหนึ่งเต็มเต็มๆเราจะได้ไปตำป่นตอนเย็น
มาหลาย
โอ้เฮาก็สิไปหาซิมของหวานคือกันแหละนี่
พุ่นทัวอยู่พุ่นหาแบนไปเอามาให้
คนอ้วนคนอ้วน ช่วงนี้ลดช่วงนี้พักก่อนนะคะลดไม่ได้วันนี้
วันนี้กินก่อนรถวันหลัง
นี่ครับอืม
วันนี้กินก่อนพรุ่งนี้ค่อยลด อะไรนี่
พริกเหรียญฟ้าโอ้โห
โอ้โห พริก
เด็ดนะครับ
ลิ้นฟ้า ขมขม
แน่ ผู้ใดกินกับเปลือกกันไว้ให้คอยได้เด้อ
อืมเนี่ย
ฮะ
แม่บ้านเยอะประหยัด
อ่ะเดี๋ยวดูเมนูต่อไปอีกนะคะ
มา
อ่ะตอนนี้
แรงแรงงัดปิ้งเพี้ยนเลย
ก้อยหอยก็หมดไปแล้วหนึ่งจานโอ้อันนี้คือจานที่สองมาแล้วหมู
ใจสอง อืม
เมนูที่สองมาแล้วตอนนี้
อืม
ปลาเผา
มายอง
ตัวใหญ่ๆ โอ้โห
อืม
ไม่ใช่ด้วย
จานยองถึงขั้นแบบว่านั่งกินไม่ได้ครับ
น้องคนงานเลี้ยงได้ซีซั่นนี้ อย่าเอ่ย ปล่อยอ่ะอ่ะซอยอยู่อ่ะซอยซอยน้ำยาห่างไม้นู่น
ไปเก็บไปไปเก็บต้นดีกว่า
ฮะ
มันแต่ได้
ไปเก็บระเบิดที่ต้นดีกว่า
เก็บอะไร
เออเด้อหนูหนูหนู
เก็บอะไรระเบิดโอ้จานยองบอกว่า
ระเบิดระเบิด
เอาระเบิด
แม่นเด็ คือเพื่อบอก
สดๆในต้น จะเด็ดดีใช่ไหมนู่นนู่นต้นนู่นน่ะ
ตายก็โยสุด
เรียกว่าเศรษฐกิจเพียงพอนะครับ
เศรษฐกิจเพียงพอ
แต่ไม่พอเพียง
อืมเศรษฐกิจเพียงพอแต่ไม่พอเพียง โอ้ นี่พริกเขาเรียกพริกอะไรนะ
พริกเอ่อ
พริกกะเหรี่ยงบ่
พริกกะเหรี่ยงครับ แต่คนไทยกิน
อืม แต่คนไทยกิน
กินทางนู้น
สวยเขมรกิน
ทำไมอ่ะ
นี่แดง
อืมพ่อเองทำให้เองเลย
จัดให้แดงโดยเฉพาะเลยนะ
โน่นเห็นไหม โอ้โหดูแบรนด์ของเราตั้งแต่ชิม
อืม
อืมที่
อืม
โอ้
ตักเยอะแยะไม่เอา
เอาตรงที่นะ
มาชนกันทำไมอีก
ตรงที่ครับตรงที่
ตรงที่
ตกลำลำ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส้มตำกำลังจะตามมานะคะนุ่นอืม
มาไว้นะส้มตำ
อ่าออเดิร์ฟไปเรื่อยๆเอาส้มตำมาแล้วส้มตำ
มามา
รับมาเจ้านุ่น
อืม
ส้มตำ
เออ
ฮึบวาง
โอ้ดูสีสันนะคะดูมีเม็ดกระถินโรยด้วย
ตำส้ม
โอ้รสชาติไม่ต้องพูดถึง
อร่อยแน่นอนครับ
บรรยากาศก็เกินร้อย
ใส่ยัง
ยังยังได้ใส่เออ
อืม
เอออร่อยไหมหมู อร่อยอย่างเดียวเลย โอ้โห
เออช่างต้นจะลองล้างจาน
หมูแบรนด์เรา ถูกใจก้อยหอยมาก
อันนี้เขาจ้างมากินโดยตรงนะครับ
เอาเจ้ามากินโดยตรงมาให้ชมบรรยากาศแบบรวมๆนะคะ พระคุณเจ้าก็ยังฉันภัตตาหารเพลอยู่นะคะ มีทุกอย่างนะคะ นี่ในสวนกระท่อมนะคะ มีทุ่งนาไอ้สมหวัง <laughs> เออ โควิดซาท่านใดสนใจนะคะ เออ ติดต่อมานะคะ ติดต่อ อยากมาชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราก็จะติดต่อกับลุงสมหวังให้นะคะ นี่โอ้นี่เห็ดอะไรยะนี่นะครับแลนเห็ดอะไรนี่ ดูค่ะดู โอ้โหขาใหญ่ ๆ เลย มีทั้งกะเพรา ต้นมะม่วงต้น เอ่อมะยมต้นมะดันก็มีนะคะ ดู เยอะแยะมากมายธรรมชาติ แล้วก็มีแปลงนาข้าวด้วยนะคะหนึ่งแปลง มีสระน้ำ
กินอะไรเมื่อกี้ผมลำเลย
เฮ้ออิ่มครึ่งท้องหรือยังหมูฮะครึ่งท้องยัง
เกินแล้ว
แต่แต่โอเกินแล้วครับ แต่ว่ายังกินเข้าไปได้ครับ
เกินครึ่งแล้ว
เมื่อกี้ก็ย่างหอยไปแล้ว จีหอย โอ้ปลาเผาจานยองของเราไม่นั่งเลยครับ อันนี้สลามเหรอ
ดีปลาคอ
โอ้มีดีปลาโค
ใบไม้ใบไม้
ไว้กิน ไว้กินกับอะไร ลาบ
ทุกวันสมุนไพรมาแรง
อืมทุกวันนี้ต้องกินสมุนไพร
อืม
อันนี้อะไร
ไอ้
ไอ้ต้นอะไรนะต้น
ต้นต้นหอม
คือเนาะเมงตึง
อื้อหือขึ้นมุกเลยครับ
ดูโอ้โอ้โอ้
ตัวอย่าแชบ
เราคุยกัน วันนี้คุยกันมากครับ
วันนี้คุยกันไม่ได้
ครับกินปากแรง
มันเป็นอะไร
กินปากแรง
กิน อ่า ต้นหอมเนาะกระเทียม
อืม
บอกไปยังคือบ่เอาปลานิ่นไปกินพากันแซ่บปลาดุกสิ
เขาก็สิบอก
บ่ได้กิน
นี่ไปกินดอกมือนี่กินแต่กับนะคะวันนี้ข้าวไม่ต้องตักนะคะวันนี้
ก็มันแดงเป็นตาแสบจนกินบ่ได้น้ำเขา
เอาแต่กับแกล้ม
ป่านตาลงบ่มีบ่มีรถเหมาไป
เป็นไงกาสกัน
เย้ แล้วแต่รถซาเล้งน่ะล่ะเนาะแลนเลยเหรอ
กันละ
เขาแพ้เขาพิษปลาดุก
ตี
อืม
จ่าเพื่อนปะ
เออ
ผิดเลยนะ
เออ
กินกระซักแงะๆกันนี่เลยอะเนาะ
เนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ยมีแต่แล้ว
ผิดอะไรไม่ผิดเนาะผิดปลาดุกโอ้
โอดปลากินตัวเธอ
เขาพิษแห้ง
อืม
ไตรจะดอนนองเจริญกัน
มันออกมาเหรอวะ
ออกมายัง
ออกมาเหรอวะโทรไปบ่รับ
ตอนนี้กำลังโทรตามมากระปอมน้อยกับ
มาแล้วบ่
กับพี่แพนมานะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ยอดไรไอ้ลูกครูครับ
ฮะ
ไรไปอันปลา
นัวน้องเที่ยง
เฮ้ย
ปลานี่เนี่ยปลาเนี่ยสาว
ปานเน้นใจเนี่ยถวยได้ปะเนี่ย
ใส่จาน
อาจารย์มาใจ
โอ้
นี่จาน
ขายดีขายดี
หมูออกได้แล้ว ขายดิบขายดีครับ โอ้โหดูพ่อมันนะจะนั่งกินดีๆก็ไม่นั่งเลยดู
พื้นที่เต็มครับพื้นที่เต็ม
พื้นที่เต็ม เพราะว่าหมูแบนคนเดียวก็เต็มวงครับลุงเออ ไม่ได้สนใจคนใหญ่เลยนะคะดู
กินทั้งทั้งช้อนทั้งมือเลยหมูแดง
อืม ส่วนด้านนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ก็รอ
โอ้นี่เตรนเองนะแม่บ่ได้
อ่า รอรับประทานหลังจากที่พระคุณเจ้านะคะ
โบกอังมนุษย์ดาบาทเก็บรึงพ่อแม่ได้มาด่ามาตู้พิบัติตามสบาทแต่นะ
ถวายพระทหาร เสร็จนะคะอืม
ก็ខ្ញុំเคยមានតែចែក
คุณปู่คุณย่าก็มานะคะ
បងមកនៅបីបួនគីឡូចែកបង
แตงกวายโยโมเจริญดองไอ้เด้
ไว้เลยจ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้ชม
ยังโย
อ่าก็เพียงเท่านี้นะคะ
บางคนจึง
อ่า บรรยากาศท้องทุ่งเขียวขจีนะคะ มา
ต้นกะละมังรู้สึก
ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ อ่า เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆของเรานะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ